ถ้าคุณทั้งหมดนี้เลยนะฮะทั้ง 5 ท่านเนี่ยนะครับ ไม่ได้รับบทบาทในตัวละครที่คุณแสดงนี้ หากให้เลือกเป็นตัวละครตัวอื่น คุณอยากเป็นตัวไหน เพราะอะไรในเรื่องบัลลังก์เมฆครับ กันเลยครับ
พ่อเกื้อครับ
พ่อเกื้อ
ครับผม
เพราะอะไรครับกันครับ
เพราะว่าหน้าตาดีเหมือน
ครับ
พ่อเกื้อครับแล้วก็ คือผมชอบในความที่คือเขาน่ารักมากนะครับคือเวลาที่แม้ว่าเขาจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าได้ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
แต่เขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาเคยเป็นคนขับรถให้กับคนที่เขารักมาก่อน แล้วก็ฉากจบเมื่อวานเนี้ยผมชอบที่เขาแบบคุณหนูครับเดี๋ยวผมขับรถไปส่งนะครับคือเป็นภาพที่แบบน่ารักเนอะแล้วก็แบบคือไม่ลืมว่าเรายังรักแล้วก็เทิดทูนคนที่เรารักมากแค่ไหน
ครับ
ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลย ผมชอบมากในความเสียสละแบบนี้
ครับผม น้องเบนครับ
ค่ะของเบนถ้าเลือกได้ก็คงเลือกเป็นบทนิชานี่แหละค่ะ
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เล่นแล้วก็มันเหมือนอินกับตัวนิชา แล้วก็ชอบในความคิดแล้วก็การกระทำของตัวนิชาด้วย
ชอบมีแฟนแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะในเรื่องก็รักค่ะ รักมากเลยค่ะ
ดูรักจริงๆนะฮะ
ของเขาเนี่ย
น้องเบมี่ครับ
เลือกเป็นกติยาค่ะ
ทำไมล่ะฮะ
พี่น้ำฝนเล่นไว้ดีมากค่ะ รู้สึกว่าแบบชอบดูทุกครั้งที่กติยาออกมาแล้วแบบอยากเล่นเป็นคนบ้าบ้าง แต่ว่าอย่างกติยาเนี่ยจะแบบ
ยังไงฮะ
อันนั้นน่ากลัวกว่าบ้าไปเยอะมากเลยนะ
เป็นตัวละครที่ซับซ้อนนะคะแล้วชอบเล่นอะไรที่มันซับซ้อนคิดหลายๆชั้น
กัตยานะฮะ น้องพลอยชมพูล่ะครับ
น่าจะเป็นน้าน้อยค่ะ
น้าน้อยน้าน้อย
ใช่ไหม
ใช่แล้วคืออยู่เคียงข้างปานรุ้งมาตั้งแต่เด็กๆจนแบบมาเป็นผู้ใหญ่เลยคืออยู่เคียงข้างมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบน้าน้อยเขาเป็นคนที่ยอดมากอะ
เออ มาทุกอยู่มาทุกรุ่น
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายครับ
อยากเล่นเป็นวิภาวีค่ะ
เออทำไมฮะ
พี่ปาเทพแซ่บมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละฮะ ใช่แล้วผมว่า
ให้หนูคิดนานมาก คือแบบว่าตั้งแต่แบบดูมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าฉากแบบพี่ๆน้องๆแบบสะใภ้พี่อะไรเงี้ยบ่อยใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าสะใภ้พี่ๆเฮ้ยวิภาวีคือแซ่บมากอ่ะจอยมากแบบว่า กัดในแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยมัน
อ๋อ ที่เล่นมานี่ยังไม่มันอีกเหรอฮะ ที่คุณเล่นมาตลอดทั้งเรื่องเนี่ย
ไม่มันมันคนละ
มันคนละแบบ
อย่างปันว่าก็แบบเออนางโดนหลอกชีวิตนางแย่นางเป็นบ้ามันในความแบบ แต่ว่าอันนี้เขามันในความแบบเขา
อันนั้นมันคนเดียวนะฮะ อันนี้มันกับคนอื่นครับ
ค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปนะครับจากคุณปรวัตรนะฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับปรวัตรใช่ไหมครับ ปรวันนะครับโอเคปรวันนะครับถามว่าถ้าวันหนึ่งน้องกัน กลายเป็นคนไม่สำคัญแบบปรก ไม่มี FC คอยติดตาม น้องกันจะทำเยี่ยงไรคะ
ใช่
เอ่อ ไม่ร้องไห้เบาไปครับ ผมจะเดินไปดาดฟ้าแบบนายแม่ครับผม
แล้ว
แล้วก็เดินกลับมาครับผม
อ้าว
ใจไม่ถึง <laughs> แล้วก็คงมีแบบ อารมณ์แบบคิดถึงวันเก่าๆฮะแล้วก็อาจจะมีแบบเสียใจน้อยใจบ้าง
ครับ
นะครับขึ้น IG เป็นภาพสีดำบ้างอะไรบ้างไว้ทุกข์กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แฟนๆไม่รักแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราแต่งเพลง
แต่งเพลงนะฮะ
ครับ
ให้แฟน
ให้ตัวเองร้อง แฟนไม่ฟังแล้วไง
แฟนไม่อยู่ฟังแล้ว
ให้ตัวเองร้องฟังเองด้วย
แต่แฟนๆรักไหมฮะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมคำถามสุดท้ายนะครับจากคุณจันจีรานะครับถามทุกคนเลยนะครับถามว่าเวลาเข้าฉากอารมณ์กับ นักแสดงรุ่นพี่นะครับอย่างพี่อ้อมพิยดาเนี่ยหรือว่านักแสดงท่านอื่นๆนะครับทั้ง5คนเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่าต้องบิ้วอารมณ์ยังไงครับเวลาเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่ ทางนั้นก่อนมา
ค่ะฮัลโหลโอเคอย่างแรกเลยคือต้องทำให้ตัวเองหายตื่นเต้นก่อนเพราะว่าเวลาเราเข้าฉากกับรุ่นใหญ่เนี่ยเราจะมีความตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาเซียนมากแล้วแล้วเขาประสบการณ์เยอะมากแล้วเรามือใหม่แบบไม่ใหม่อ่ะเราจะตื่นเต้นมากเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือระงับความตื่นเต้นค่ะแล้วก็รับทุกอย่างที่เขาให้เพราะว่ารุ่นใหญ่เนี่ยเขาให้เต็มอยู่แล้วให้ตั้งแต่ก่อนเข้าเลย
ครับ
ค่ะก็รับเขามาให้หมดแล้วก็ส่งกลับเท่าที่ได้
น้องพลอยชมพูครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่เชอรีพูดด้วยแล้วก็คือตอนที่เข้าฉาก กับพี่อ้อมตอนแรกแบบตื่นเต้นนะเพราะพี่อ้อมดูเป็นคนดุอยู่แล้วอะแต่ว่าตัวจริงน่ารักนะคะแต่พอเขาเข้ามาเข้าฉากมาเป็นปานลุงปุ๊บแบบ พี่ ปานลุงดูเป็นคนน่ากลัวมากคือมันอินกับบทไปเลยคือพี่ๆเขาส่งมาเต็มอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
วิภาวีครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องทำการบ้านเรื่องบทก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าฉากในช่วงแรกๆที่เข้ากับพี่อ้อมจะกดดันมากทำให้เล่นออกมาแบบ ไม่ได้เล่นยังไงก็เล่นไม่ได้
กดดันนี่เพราะว่าเรารู้สึก
เรากลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงของฉากทำให้เรายิ่งกดดันว่าเราต้องกลัวนะเราต้องเศร้าเราต้องเครียดอะไรเงี้ยมันยิ่งเล่นไม่ได้พอหลังๆเริ่มผ่อนคลายค่ะก็เล่นได้ฉะนั้นก็ต้องไม่กดดันค่ะ
ไม่ต้องกดดันนะน้องเบนครับ
ค่ะอย่างของเบนจะไม่ค่อยได้เข้ากับผู้ใหญ่มากนักนะคะแต่ก็ หนูโชคดีตรงที่ว่าพอเข้าไป เป็นฉากแรกที่ไปแล้วคือเหมือนพวกพี่ๆพวกพี่อ้อมพี่หนุ่มอะไรเงี้ยเขาเหมือนคุยให้เป็นกันเอง
ครับ
แล้วมันก็เลยแบบเหมือนกันว่า เราก็แสดงแบบเป็นกันเองกับเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบรับส่งกันโอเคอะค่ะ
ครับผมน้องกันครับ
น้องกันนะครับน้องกันก็ทำการบ้านครับทำการบ้านก็คือพยายามเหมือนน้องเปรมี่ครับที่พยายามตีความตัวละครก่อนเข้าฉากว่าเฮ้ยก่อนจะถึงฉากเนี้ยเราทำอะไรมาก่อน
ครับ
เรารู้สึกยังไงมาก่อนจะได้เวลาที่เข้าฉากกับพี่อ้อมเนี่ยจะได้แบบว่าไม่ทำให้เขาช้าด้วยนะครับ
ครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นคำถามนะฮะจากแฟนๆที่มาในงานของเราในวันนี้นะครับ แต่ว่าเรามีเซอร์ไพรส์นะครับ 5 คำถามเมื่อกี้นี้ที่เราเลือกขึ้นมาถามนักแสดง